สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทีเขาบอกจะได้ดีครับมาเดินทางไปศาลนี่สิครับนะวันนี้เดินทางไปทำภารกิจที่ศาลนะครับ FC ครับ วันนี้นะ FC ครับก็ จะมาพูดถึง ประเด็น นะครับของ จอร์จ เปิดให้จอร์จก่อนเลย EP เนี้ย EP เนี้ยเปิดให้จอร์จก่อนเลย นะครับ จอร์จกับผู้ใหญ่บ้านนะครับ มีปัญหากัน ไม่ลงรอยกันแล้ว เริ่มมองหน้ากันไม่ติดแล้ว เริ่มระหองระแหงกันแล้ว FC ครับ อันนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่ได้มานะครับ เริ่มระหองระแหงกันแล้ว เพราะอะไร FC ครับ จอร์จ มึงเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะ มึงต้องทำตัวเป็นกลาง เข้าใจไหม ไม่ใช่มึงไปเข้าข้างคนที่มันผิด ผิดก็ว่ากันไปตามผิดจอร์จ จอร์จไม่พอใจผู้ใหญ่ครับในฐานนะครับนิทานนะนิทาน อีจอร์จไม่พอใจผู้ใหญ่ที่ไม่ปกป้องอีดำครับ นี่คือสิ่งที่จอร์จไม่พอใจ นะครับ หาว่าผู้ใหญ่เนี่ย เอาคนนอก คนนอกไหนอะ อีเวนเวลามึงซื้อที่ผิดกฎหมายเวลามึงทำผิดอะมึงไม่แจ้งผู้ใหญ่อะว่าผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่คะวันนี้หนูซื้อที่ป่าสังหวนนะคะ มึงไม่แจ้งเขาล่ะ กูเชื่อว่าถ้าผู้ใหญ่รู้ว่าคงไม่ให้มึงเขาคงไม่ให้มึงทำหรอก เอาจริงปะ ถ้าเขารู้ว่าคงไม่ให้มึงทำหรอก ผมพูดถูกไหมครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นนะครับ นี่คือสาเหตุที่ดำจอไม่พอใจ มีปัญหากับผู้ใหญ่บ้าน นี่คือสาเหตุที่แท้จริงครับทุกท่าน หาว่าผู้ใหญ่บ้านไปเข้าข้างอย่าทู่บ้างอะไรบ้าง กูก็งง อย่าทู่เกี่ยวอะไร อ๋อเพราะว่าอย่าทู่ไม่ถูกพวกมันไง เห็นผู้ใหญ่สนิทกับอะไรเงี้ยคือผู้ใหญ่เขาเป็นกลางหมดแหละครับ ผิดก็ว่าไปตามผิด มึงจะให้ผู้ใหญ่ไปเข้าข้างมึงเหรอ ฮะ มึงจะให้ผู้ใหญ่ไปเข้าข้างคนผิดเหรอผู้ใหญ่ก็โดน157อะดิเขาก็ไม่ได้โง่นะ ไม่งั้นเขาไม่เป็นผู้ใหญ่หรอก จริงป่ะ โธ่ มึงจะให้ผู้ใหญ่ปกป้องมึงอย่างเงี้ย มึงป้องคนผิดอย่างเงี้ย ไอ้ดำ ไม่มีจิตสำนึกมึงเนี่ย ทำผิดแล้วไม่มีจิตสำนึกอีดำอ่ะ นะครับจิตใต้สำนึกไม่มี นะครับ ผู้ใหญ่เขาเข้าข้างคนผิดไปได้ มึงต้องเข้าใจว่ากระแสสังคมเขาโจมตีมึงไปแล้วเขาตัดสินมึงไปแล้วว่ามึงบุกรุกป่า ให้ผู้ใหญ่ไปเข้าข้างมึงก็โดนทัวร์ลงดิ จริงป่ะ เขาต้องเป็นกลาง จริงปะล่ะ เมื่อก่อนเขาเข้าข้างมึงอยู่ดิ ทำไมมึงไม่พูดอ่ะเมื่อก่อนเขาก็ดีกับมึงอยู่ดิ แต่ทุกวันนี้มึงทำผิดมึงก็ต้องยอมรับผิดอีดำ เข้าใจปะ นี่ครับพากันไม่มาพอใจ ผู้ใหญ่บ้านครับ นะพากันไม่พอใจผู้ใหญ่บ้านครับทุกท่าน ก็งงเหมือนกันนะสิ นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับ กรรมเนี่ยมันกำลังตามจอร์ด กรรมเนี่ยนะ กำลังตามจอร์ด จอร์ดฟังให้ดีๆนะ อาทิตย์หน้าเนี่ยร้อยเอกเขาจะมาร้องซ้ำนะเมื่อวานเนี่ยแค่เอาคลิปไปให้ดู แล้วทำหนังสือถึงนายอำเภอ ว่ากูประกาศแล้วว่าจะเอามึงออกจากตำแหน่งให้ได้มึงจำกูไว้จอร์ด มึงเป็นคนท้าทายเขาเอง เป็นคนข่มขู่เขา นะครับแล้วก็ จะให้ผัวมาทำร้ายเขา อย่างเงี้ยมันสมควรไหมจอร์ดมึงไปคิดพิจารณาดูนะ จอร์ด มึงอะคบกับอีดำเนี่ยเห็นแกกิน นะเห็นแกกิน ถ้ามีหมูทงหมูกระทงหมูกระทะอะไรเงี้ย จะมีอีจอร์ด อีจอร์ดที่เห็นแกกินในฐานนิทานนะนิทานนะนิทาน จอร์ดฟังดีๆนะ มันจะเป็นวาระสุดท้ายของจอร์ดหรือเปล่า มึงออกมาเหอะ ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านน่ะ นะครับมึงออกมาเหอะ ให้คนอื่นที่เขามีความสามารถเป็นเถอะ นะ ออกเถอะมึงอะ อย่าไปเป็นเลย มึงเชื่อกูดิ นะ มันชาวบ้านเขาไม่ศรัทธามึงแล้ว เข้าใจปะมึงจะเป็นตำแหน่งทำไม ออกมาเลยออกจากผู้ใหญ่บ้านจะทำอะไรก็ได้เต็มตัวจะได้ไม่ต้องกักกัก เข้าใจปะ แต่ต้องเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเพราะอะไรเพราะจะนำข่าวสารข้อมูลไปรายงานอีดำไง เข้าใจปะ บางทีมันมีข่าวสารมาถึงผู้ใหญ่บ้านเรื่องนู้นเรื่องนี้ จอร์จก็จะไปรายงานเลยไปเรียแคมเลย นี่คือ จอร์จยังต้องอยู่จากตำแหน่ง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับรอติดตามชมนะครับ อีกไม่นาน จอร์จ จะต้อง ร้องไห้ น้ำตาคลอ นะ สุดท้ายอีดำก็ไม่ได้เห็นหัวมึง เพราะอีดำจะต้องไปอยู่ที่บ้านนู้น ส่วนมึงก็ต้องถูกลอยแพ ถูกชาวบ้านประนามหยามเหยียด เข้าใจไหม จอร์จ จอร์จเข้าใจไหม เพราะฉะนั้น ถึงเขาจอร์จยังปากดีอย่างนี้นะฮะ ระวังยายจอร์จจะอยู่ลำบากยายจอร์จจะต้องถูกนะ ถูกร้องนะอันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้ผมเตือนจอร์จในฐานะประชาชนด้วยกัน นะครับ อย่าปากดีอะไรที่เบาได้ก็ควรที่จะเบา นะ ฝากไปถึงจอร์จด้วย อะไรที่เบาได้ควรที่จะเบา ถ้าจอร์จไม่เบาเดี๋ยวพี่เบาให้ เบ้าหน้ามึงเนี่ย